หลายเหลือมากสาบปะปะความสุอันมีทั้งผู้พันและมักจีบเฝ้าเต็งหีบเดาดามันละหอมหงเฮา เหล่ากองแก้วใส่บักวันส่วนกันมวนเต่าเขาต้มกล้วยบายสี พระเจ้าบุญกว้างสุดท้ายให้เจ้ามาสวยง่ายภาควันแต่งไว้หมอบอกให้ ว่ามือนี้วันดีก็จะเอาสองสีเฮียงหมอนซ้อนเสื้อให้เจ้าได้สืบเสื้อพ่อแม่แท่นเฮือน ถึงกี่เดือนฝนห้วยฟ้าห้ำห้องถึงมันเจ็ดแปดคำให้เจ้าจำกินได้ยินเสียงกองเดือกให้เจ้าเตรียมของใส่บาตรยาให้ขาดด้านสิเกพนุกาขวัญจิวลีลา ขวัญตาตามายุตายี่เยี่ยมขวัญแก้มและข้างขวัญเอวบางขวัญน้อมพร้อมให้เข้ามานะ ไม่เป็นเดียว หลังต่ำเฮือนรุ่งหลังสูงเฮือนฟ้าหลังหาห้องหอผางมีแขนนางไล่ล่วงหูบนาคเป็นพื้นหาบมุ่งกระเบื้องหินขอมีหอเย็นหลังสูงพร้อมภาพห้องมาอาบแขวนหิงอาสนัยไผ่ในเฮือนห้องมีน้ำบ่อแก้วหลังนั่นละพ่อแม่มอบให้แล้วแก่ลูกทั้งสอง มือนี่มือมงคลของสองนอแก้วหมอเก้าแล้วซ้ำจึงถวายพรเป็นคำสอนพระอินทร์สังโลกเจ้าหากมีโชคแล้วให้เจ้าคอยเพี้ยนเอา ว่ามาเยอะกวันเอ้ยขวัญกล้วยเข้ามาสู่แม่มีนำถึงย่ำคำเผาบอนนอนโหเฮียงหมอนให้มีใจหักคอยเจ้าตั้งต่อทำแต่ความดี ให้จะมีสุขีและหลายบ่อหน่อยใจซึ้งซอยตั้งต่อในธรรมสถาสุถีพระวันตุเต
น้ำได้อยู่แล้วครับน้ำพะเลย น้ำซิดบ่ คือน้ำมนต์นี่บ่ เอาพะเลยมาซิด เอาแก้วบ่โอ้ ครับผม น้ำธรรมดาหามาก็แน่เสื้อแก้วมาก็ได้ละว่าเนาะ ครับ
ที่มีเงินแสนเงินล้านท่านฟาดไปถึงพ้นหัวล้านก็ให้ผมพุ่งไว้ไว้เม็ดนึง เป็นก้อน ให้แม่ให้เท้าแก่แก่ครับเป็นลูกเป็นสาวเท้าหัวงอกหัวขาวให้ดำดีพี่ก้อนให้คนยอดเจ้าคนนายคน เม็ดนึงก็เป็นก้ามหอและดีเสือโค้งขอให้ปอดโป่งเนี่ยไข่เนี่ยหนาวให้มีแม่สาวสาวงามงามโมพาง พวกแม่ห้างแม่ไม้ก็ขอให้ได้ผลนุ่มปอดนอนเม็ดนึงโค้งไปกำพัดกิมเจน่าขอมีผู้ประกันมาต่อยดูทั้ง หูตาญาฟ้างญาโลกเป็นหนึ่งฟงไปกำว่ายับเจนูฟงเซตตัวไว้นี่ไก่ห้อยโยนมาพ้นจากโทษทุกขเวทนามีเมตตาไปมาสะดวก เม็ดยังฟงไปกำอุดรสร้างอยู่ขยุซึ่งสร้างเงินใหญ่หลังสูงฟูปูปาเนี่ยอึ้งเนี่ยยากเป็น
เออไปเออ เอาเบอร์ส่งเออเบอร์กันพูดพร้อม
เราก็เอาบ่
เอาโคตรหนึ่ง
ปั่น
เออไป
ปั่นของคนเด้อ
โคตรเดียวกับเซ่แล้ว <laughs> เอาเพื่อนเอาเบอร์ส่งวันนี้ เออเบอร์ส่งได้ <laughs> อย่าว่านั่นขี่จักรยานมามันละพาคนเราล้ม เออจักรยานมามันมาจะขี่จักรยานมาซะนะ
อ่าไอ้นั่นเด้อบัดนี้ ลอง
พระสัพพสตาโลกาปัญญาของก้อนนี้เสมือนี้วันนี้ข้อมือข้อปีปันข้อวันข้อปีแจ้งของก้อนนี้เสมือนี้วันนี้ข้อเป็นหกเป็นไม่ใกล้ข้อใหญ่ข้อสั้นแม่ขอละลายข้อผมข้อแก้ข้อแรกได้ก็แม่ปากของก้อนนี้เสมือนี้วันนี้ข้อมาสระงานของแม่กำเนิดข้อมาเฮ้ยมาทิ้งข้อคิงโตทิ้งโตอยู่ขึ้นใต้ข้อที่ใครเพิ่งกินยาของก้อนนี้เสมือนี้วันนี้ข้อจมผู้จมผาข้อจมโป๊กข้อโมหมูข้อไอ้คู่น้องบ้านของก้อนนี้เสมือนี้วันนี้ข้อขี้ค้านมองนอนเวียนเฮสูนีไปตะวันตกลกนอนนอนผู้เขาปั๊มน้ำเขียวผีเลี้ยวมาให้ผีตาแต้ไว้ก้อนเท้าเล็กกุศแดงสปีไพ่ละงับพูด ผมสหาพิงวิญญาตกตะลังคุกมากับ
ไปแน่เพิ่นคุณ
อ่า ตกตารางมากลับก่อนนะ คือเดี๋ยวจะเสก่อนท่านบอครับบีเสก่อนเออบีเคิง ปั่นให้มันเคิงเด้อ เออนั่นแหละ อ่านั่น เพื่อกินเพื่อมดนี่แหละ โอ้เข้า เงาลายแล้วนะครับผมมาละแค้น ไหวเนื้อเพิ่นว่า เออ มือขวาปอน เออมือขวา เออไฟเดี๋ยวสักก่อนพอครับไฟเดี๋ยวสักก่อนครับผมประมาณนั้น เออ เออเอามัน มันเสียยาก โอ้ห้อยขึ้นว่าเฮอปอนเสียนี่มีแต่ปอนบอก โอ้ยเอาบอกซะ โอ้กินเพื่อกินเอง โอ้ยิบกิน กินเท่าละน้อยก็ได้นะ เออยังกินข้าวโป่มอะไรแล้วเพราะมันละเคนเอาน้ำมาเฮ้อละแม่ ครับผมน้ำเออกินกินอยุตมือก็ว่างไว้เนาะ เออกินไข่ ไปชิเลอตาบาดนี่ ผู้แหน อ่า ยับเข้ามาคือตาคือเป็ดตะนังยะแต่เนาะ ครับผมจะข้าวครับคุณตา น้ำตาปะ เออ ครับมันหามีเห็นครับ
ไฟขี้ไฟพัวจังพัวลุกแต่ป้ามาอยู่เฮิรนอยู่ซ่านกินข้าวผีให้เจ้าฮักแคมมาผีให้เจ้าค่ายแล้วขึ้นมาได้ท้องเป้ามากินข้าวกับเกลือเหมือนภรรยามากินข้าวปลาเหมือนสามีอยู่ดีผีก็มาใหญ่เพียงตกใหญ่ในฮักใหญ่เพียงรักใหญ่ในพ้นใหญ่ในมนต์มนตองใหญ่ในมนต์เท้าเงินเท้ากองแก่สีสีเพื่อจะมีอายุยืนยาวร้อยเศร้าร้อยเศร้าไปทางใดก็ให้มีคนแห่แห่ให้มีแฟนมาหาพูดไหมพระสหายมาฮอดอย่าได้จอดเรื่องเงินใหญ่กระเกิดเรื่องทองทับกองมาท้อโน่มซ้อนนำน้ำซี่สุขีให้มีมากซักให้มีเกินเงินให้มีพ่อขอให้มีโชคร่ำรวยให้ตื้อหวยลอตเตอรี่เป็นเศรษฐีปีหน้าเด้อสาธุ
เสร็จแล้วก็ผูกแขนเนาะ ห้อยไปแล้วบ่ตาเลยนี่ เมื่อภาระนะ ในระบบซองเสือเพิ่นระบบว่า
เปิดแล้วเปิดส่งบัดนี้ เอารถเปิดมา ว้ามันเลยไปพาไก่กลมบนในบัดนี้
พูดนะครับไม่ล้างพูดกันแน่ครับผม
เออได้อยู่เนาะ
เออเส้นน้อยนี่ก็ได้ครับเป็นสิริมงคลครับลูกกับหลาน
เราไปได้
กับเรา
ได้
ต่อไปนี้ก็จะเป็น พ่อแม่อีกคนนึงนะครับ
ยาคือมี
พ่อแม่อีกคนนับถือตามฮีตของประเพณีผู้ไทยเฮาละ
อ้าวพร้อมกันได้พูดแหงบัดนี้
ครับผม เสร็จแล้วก็ผูกแขน
แล้วละบอครบมันละบอ
โคบลายเพิ่
ไปทั้งเรื่องบัดนี้
หมดทั้งเลือดดิ
แล้วว่าหมอ
ทางนี้นะ
โอ้ ครับ
ทางนี้ละขอทางนี้
อ่าผูกแขน อ่าไว้หน้าไปทางเพื่อของผู้แหน หันหน้าไปทางเตอร์ของผู้แหน ครับผม มานั่งทางนี้โอเคเชิญมานั่งทางนี้ครับผมทั้งสองฝ่ายเลยทั้งสองคนเลย เออมาผู้แหนบาทนี้ ได้มาครับพี่ มีเงินก็ใส่ในขันใส่ด้วยกันนั่นแหละครับผมไม่มีก็ไม่เป็นไร แค่ ฝ่ายอันศักดิ์สิทธิ์ก็ เพียงพอแล้วนะครับเป็นขวัญกำลังใจในการ แต่งงานในวันนี้นะครับเริ่มต้นชีวิตคู่ ครับเอามาเลยเด้อ เพื่อแล้วเราก็ถอยออกไประวังไฟในจังน้อยนะครับ เออ นี่ก็ไม่ยากครับผู้เอาอยู่นะครับประเทศ นะครับ ได้เลยนะครับเชิญทุกท่านเลย สำหรับท่านที่ อยู่ข้างนอกนะครับถ้า ว่างเว้นจาก การรับประทานอาหารนะครับก็สามารถเข้ามา ร่วมแสดงความยินดีผูกแขนได้นะครับ กินข้าวไปนั่งได้เลยฮะละ
มันลุยอะไรไปได้ค่อยๆยืน งานเพื่อกันหลายเนาะ ไม่กินกันแล้วห่อเฮ้ยได้มี มึงเหมือนเป็นขั้น เล่นคู่แบบ ขายของ ยังมานั่งปีก เป่าเงินจะเก็บ
แล้วนะครับ เชิญเลยครับ ทางคุณก็ได้ครับผม ครับ จะข้าวเด้อพาเคยสมมากกันถ้าได้สมอยู่ประเป็นเลย เออสมมาสมมา ครับขออนุญาตซอยดองกับมาโลดครับป้าเส้นจิเลย โอ้ซอยเกียรติครับผมมาโลดครับเอามาโลดเลย เข้ามาเลยครับ เว้าแล้วแม่อายใหญ่ก็ซื่อๆอยู่ให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญก็ดีคิดสิ่งเลือสมปรารถนาได้ลานได้กูแน่เพิ่นว่าเอออันนี้ละอายใหญ่ลุงใหญ่ ยังมีโอกาสอยู่ได้ท่านได้เท่าพอเลยแล้วนะครับมีโอกาสอยู่ นะครับ เออเอาทั้งสองทั้งสามมาแล้วครับจะได้หลายอยู่มันอึดคนครับ อึดอึด เออ เต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ มันมัน ยักแต่เข้าพระเจ้าประยุสิเลยนะครับมีเห็นเดียวนะครับหากเห็นเดียว นะครับ เรื่องของพรหมลิขิตเนาะ นายใหญ่ผู้ดูแล นะครับ เขาพอเลิกเคยเคยได้ยินนั่นแน่ว่าคอยแท้ บ่พี่น้องฟื้นบ่ได้ได้น้องเคยบ่ ได้ผู้ได้ผู้มาเบิ่งแม่ซอย ครับขอบคุณนะครับเบิ่งแย่งน้ำเดียว เออเอาจะเจอเอาเนาะเออได้การ เออเบิ่งแย่งเดียวละน้ำเดียวสุขุสุขคนนั่นละ เออลงตกลงมาตรงนี้เอา ครับเอาเทียนตรงกระดีบาทนี้อันนี้ละคือโพโตเมโตละอันนี้ก็ดีโอพรไป รับไว้เอาแน่ตัวก็ดี รับไว้เอาแน่ เออเคยนี่ต้องบอกนะหันมาบาทนี้ อ้าวเคยไหมเนาะมีเคยแต้งนี่แล้วหน่อย เออยืนเปิดเนาะ
นั่นบอก
เอ็ดเบอร์บาทสมมาเปิดก้อนลามเนาะพ่อลามแม่ลามครับผม ครับ
เออได้เพิ่นก็ได้ แล้วในปีนี้ก็เพิ่นมา สาม เออ ยืนเฮ้ย ฮักแพงเดียวได้วันนี้ เออมาแพงตามแล้วเออ เอาฮักแพงเฮ้ยอยู่ดีมีแห้ง เออลำรวยลำรวยได้ลูกสาวลูกชายกัดได้ เออเลี้ยงทั้งนั้นล่ะเบิกก็ดีเออเอา เออ
เรียบร้อยเนาะสิเลยแรงล้ามมาเอาละไม่แรงล้ามนั่น
ได้เผลอ เออมันเจอไม่เท่าเออ เจอเนี่ยฝาได้ท่านได้แล้วได้
ออก เออเอาออกมาลดครับรับได้เมิด เมิดแล้วบอกไม่ไหมครับชิ้นใหม่นะ
ขึ้นใหม่จะไม่ได้ไหน
บอก <laughs> มีความสุขความเจริญนะครับ
ไม่เท่า
ครับผมจะพยายามครับ จะพยายามเจ้าเอาขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยวเราบอกเอาไปไป ครับ
พันหนึ่งเนาะ
พันหนึ่งจ้ะขอเป็นเงินร้อยเงินข้าว
นี่เลย
เอามามือไปเป็นเพื่อนเป็นหอดเด้อนี่นะไปต่อมาได้เป็นหลายล้าน
อ่าสาธุการ ครับเอาถือเอาวันนี้พอดีนะครับผมต่อไปส่งหน้าต่อได้วันนี้มาแม่ป้าพะเลย ผมเงินเขาลดบอก ไม้ขึ้นยากกันเนาะเฮ้ย อย่าขึ้นยากนะเชื่อเบิดรถครับเออ อันนี้เอาไปนะเอ้ยนะเอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่พี่พี่ครับอันนั้นของอาย อันนี้ของเอ้ย เสื้อดำเดียว เอออายคือได้ซินเพื่อไม่อายเนาะ เออโอ้ย เออ
ไม่ดีไม่แห้งจะเลื่อนรุ่งเรืองฮักแพงกันตลอดไป
ตั้งเป็นให้มีความสุขความเจริญคันเงินเงินเธอยืมมายืมเอ้ยเด้อขอบคุณหลายๆครับผม เอาออกไปบาทนี้ <laughs> แล้วบอก เอาเลยแล้วกันใด เอาสาธุการทุกทุกพุทธเอาขอบคุณหลายๆครับผม พรใดดีพรใดประเสริฐนะครับจงเป็นกับคู่บ่าวสาว ขอให้มีความสุขความเจริญอันนี้คือญาติฝั่งน้องผือ เมื่อละบอกว่านี้
ปาจันโทโส ยะถามณิโสติละโสชะ โยวิวัชชันตุสพะโรโควินัสตุมาเตภวะ วันตารโยสุขิงจิกายโกภวะอภิวัฒนาสีสนิจังมุทาปจายโนจตารโอธรรมพัตเตอายุวโนสุขังพระลา บัดนี้ทาผู้ชายก็อาลุอเมได้กว่าเลย บัดนี้คือป้าเรื่องจิตเก่าจะหลับมีอ๋อมีหลับเขาเก่าเขาวัดตุ้มพระราชมาเห่าหลับเขาเก่าพี่เดียวเด้อทางผู้หญิงทางผู้ชายล่ะเออพร้อมๆกันสร้างพร้อมกันสาเด้อแล้วยืนนี่ไม่แห้งเฮายุมาดุนแล้วเราไม่ได้เงินหมื่นรถตื่นได้เงินพันรถฝ่ายได้เงินล้านเด้อข้าคิดค้าจะให้นอนพักมีแห้งแต่คนจะไปได้งานเด้อสาธุ
ขอให้ลูกหลานได้มีความสุขความเจริญในการเริ่มต้นชีวิตนะครับขอให้มี ครับ
โอ้ยอยู่ท่านไหน
หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันขอให้เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีนะครับเชิญครับผมขอบคุณครับทุกท่านครับขอบคุณครับ ซอยเดียวสร้างซอยเดียวแปลงวัดขี้ค้านเบอร์นอนเงียนอยู่คนมันก็มีหางแล้วเนาะ เออ มันเป็นซอยมันซื้อ
ความสุขความเจริญ มีครอบมีครัว สร้างครอบครัวมีฐานะมั่นคงในอนาคต เจริญก้าวหน้า
ไม่แห้ง
เวลาอยู่ดีมีแห่งมั่นยืนเด้อคันได้หลานก็ได้หลานพยายามขอบคุณครับเอาไปเลยทุก ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ คุณป้านะอาทุกทุกท่านนะครับยิบเอาแล้วก็เอาเออเขารถครับผมเรียบร้อยครับการส่งมายิบเอาแล้วไหม ได้ เรียบร้อยครับต่อไปพอเลยครับวันนี้ เฮ้ยเราบอกพี่น้องเฮาครบแล้วเนาะ เพื่อท่านได้มาเด้อเพื่อท่านได้นะ สี่ซองก็ได้เนาะมีเป็นเบอร์เอาซองนึงซะก่อน อันเคยครับอันนี้ก็กินน้ำเดียวนี่บอกเคยนี่ก็กินน้ำเดียวเนาะ เปลี่ยนกันไปได้เนาะไปไปรับแค่เสียแต่ตัว เออหาหมูซะก่อนเอาขอบคุณหลายๆ นะ เอาเคย เคยตั้งตั้งเคยสี่เศษมันมีเคยได้ปะเลยได้แล้วก็ประแปนกับประวินประวินก็ไปละ ส่งตัวแทนเนาะ
เอาถ่ายไปเรื่อยๆ
บัง วิธีนอนเธอเบิ่งนี่ นั่งลุ้ม เอาเขาบอกเว้ยมันไม่ได้อันหมาเนาะ โอ้ยไม่ได้กองดิ นี่มาไป เอาเอฟเจอในประมาณนะ เออมันมืด
ดีแล้วดีแล้วต้องเปิดนิดๆหน่อย
ไอ้นอกก็ต้องปิดประมาณ
โอ้โหตาย
อ้าวเฮ้ยพระเจ้าเจ้าคนฮักกันได้นานๆเด้อ ได้เลยวันนี้ก็ได้รับ
คือมีหอมเดี๋ยวนี้
ได้เงินแสนได้ เออเฮ้ยได้ยินมีแห้งเด้อเฮ้ยได้ลูกชายแล้วก่อนมันจะได้ชื่อนามสกุล
มันยืนมันยืน
มันยืนเด้อ
เสลยวันนี้แล้วเรามาตา
แล้ว
เอ๊ะ
เอ๊
มีหอมเดี๋ยวนะเลย
ไก่ขันแล้ว
หอมเดี๋ยวนี้
เออหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
รับไปได้เงินหมื่น
เอากอดกันหอมหน่อย หอมหน่อยสิเฮ้ย
หอมคืนไหมเจ็บเจ็บได้
เออ
เจ็บเจ็บคำคูณคำคูณ
เออเอา
เออ
เออ เออเจริญในการงานในแท้ทีเด้อ.